มาเร็วๆมาเร็วๆ ฟอดให้มันเป็นโขนเด้อ เขาคืองามแท้ มาเร็วๆ รีบมาเร็วๆ เพิ่นมีประชุมหยังบ่นี่มีประชุมหยังบ่
มาไวๆสิมาไวๆ
ฟอดฟอด
ฟอน
เอามาเห็ดขึ้นลำวงมาตรฐานแท้
เราต้องฟ้อนสิเนาะเล่นโขนไง
โอ้มาโดน <laughs> อาจารย์ ตู้ข่อยลาล่ะเด้นี่
จัก
อะไรคะคุณแม่คะ
ฟอนคือหมอลำอยู่
ประชุมประชุมประชุ
สวัสดีค่ะ
ม
โอ้ยเบิดเรื่องเขาเล่นปิดสมองเขาบ่ได้บอกพ่อความ เขาจะมาเอาเปรียบเขาแท้
เล่นข้าวเดี๋ยวได้เบ้าคุณเด้อ
เมื่อนี้เอิ้นมาประชุมหยังค่ะคุณแม่
สวัสดี
ประชุมประชุมตัว
ประชุมบ่ บ่ เขาเป็นหยังนี่
เขาเป็นแม่ครัวได้มือนี่
เป็นแม่ครัวอยู่ในเวียงในวัง
แมนเป็นแม่ครัวเราเป็นแม่ครัวอยู่ในเวียงในวัง เราต้องมีความสะอาดสะอ้าน
จ้า
ไม่ต้องไปสกปรกนะกระทรวงสาธารณสุขเพื่อนมาตรวจ
โอ้อยู่ในเวียงในวังนี่ให้เฮ็ดอาหารการกินให้สะอาดเรียบร้อยว่าจันเถาะ
แมนต้องสะอาดเรียบร้อย
เมืองอโยธยาของเรา เดี๋ยว
อีหยัง
นั่งมานี่
หยังแม่
บ่ได้อ่านไล่กลุ่มติจ้า
โอ้จากใส่สูตรอีหยัง
เป็นหยัง
เวทีโขนเด้อบ่แม่นเวทีหมอลำเรื่องกาฬสินธุ์
บ่อ่านจักแท้ดอกจ้าเบิดพื้นอยู่ในไร่มีแต่ส่งสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารอยู่ไหนแล้วแล้วเธอก็ส่งรูปดอกไม้มา
บ่
ข่อยก็เลยบ่อ่านจ้าเคียเดี๋ยว ให้เบิ่งก่อนแน่
อันไหนคะ
เป็นหยังคือแต่งตัวบ่เรียบร้อยแท้เครื่องประดับอีหยังก็บ่มีบ่คืออีนี่
โอ้ยสิเว้าให้ฟัง
เป็นหยัง
มันถูกมันยากคักซะ
เป็นหยังล่ะ
เอา
เคียงประดับยุผุ่นยุผุ่น
กาฬสินธุ์ภาษา
บ่
อยู่ไส
โล่งจำ <laughs> ถูกหลาย
เต้
ได้ขายเข่าขายเครื่องบักน้าวแหงหน่วยแล้วเป็นสีบ หมูวัดชันเห็นบ่อยู่ในเวียงในบ้างนี่
นั่นแหละ
เป็นหยัง
เมนูหมูเขาก็บ่ได้กินวังแพงหลาย
แม่นตัว
อีหลีล่ะ
ปลาก็บ่ได้กินไก่ก็บ่ได้กิน
อีหลีแล้ว
มีแต่ซุปบักเขีย บ่เห็นบอกเขาไปลบทั้งปนปลาทูทั้งซุปบักเขีย ซ้ำบ่น้ำปนหัวมันใส่พร้อมนะ
เออ
เศรษฐกิจบ่ดี
เศรษฐกิจบ่ดีย้อนเพราะไงอันนี้ล่ะ
พ่อใหญ่เอาพ่อใหญ่ไหน
เนาะ พอลุงข่อยแล้ว
เอาพ่อ
พอลุงอยู่บ้านลูปนั่น
บรรลุนี่ใกล้ๆ
อยู่มาแล้ว 7-8 ปีจะว่าสร้างซาดห้ามันหยัง
เสียวเบิด
ไอ้
ประชุมหยังจ้าพระแม่จ้า
เมื่อนี่เอิ้นมาหยังกอบแม่
ประชุมสูหูจักไปสูหูจักไปสูหูจักไปเรื่องยังข้อขาดบาดตายอยู่นี่
ตี เหตุการณ์บ้านเมืองเขานั่นลือ
แม่นเหตุการณ์บ้านเมืองมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้ว
อ๋อบอกให้ฟังกันนะบอกให้ฟังกันนะ
สูหูจักบอกพลักกับพลามนั่น
ผู้ใดก่อ
พลักกับพลาม
พระลักกับพระราม
ไป ฆ่าทศกัณฐ์ตายแล้ว
ตอนนี้นั่นบอก พ่อใหญ่ทศกัณฐ์ตายแล้วตี
ตายแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปขาแล้วเห็นหยังคือตะลิโตนแท้
เอา อีห่ามึงเอ้ยจะเป็นบ่ท่านเหตุการณ์บ้านเมียง ยายสิเว้าให้ฟังหลอนๆเด้อ
เอาไปบอกชูมันฟัง
งับไปแม่
เป็นหยัง
สาเหตุที่พระลักษณ์พระรามนี่ไปฆ่าพ่อใหญ่ทศกัณฐ์ พ่อใหญ่ทศกัณฐ์ไปลักสีดา
เอาประชาลักบักสีดาก็สิคาฮอดแกงกันพุติ บ้านข่อยแห้งหลายมีฮอดใจแดงพุ่น คือบ่ไปเอาแน่ข่อยสิปันให้จักสองถุงปุ๋ย
โอ้ย
ยังเป็นมัน
มันบ่แม่นหมักสีดากิมจูเด้อเดี๋ยวนี้
เอาว่าเมน
อันย่านางสีดา
โอ้อันนี้นางสีดาเฮานี่
ที่เป็นคู่รักกันกับพระรามนั่นน่ะ
บ่
ถือพระยทศกัณฐ์จับไปเป็นตั้งลูกนั่งเมีย
ตี
พระลักษณ์พระรามบ่ยอมนำไปยิงขาตายฮอดคาทีตายแล้วอีหลีมันบ่นี่แม่
ตายแล้ว
ตายอีหลีแล้วบอก
ว้าย มันเป็นจังไหนต่อมันเป็นจังไหนต่อ
ตายแล้วบัดเทื่อนี่เฮาก็ต้องเตรียมรับนางสีดาตัว
บ่เพื่อสิอันเชิญยังสีดากลับขึ้นมาติแม่
แม่นเพื่อสิอันเซินแห่นางสีดาเขาเมี่ยงตัว
ว้ายเขาเป็นแม่ขอกแม่ครัว ตามประเภทนี้ราชกิจจานุเบกษาของเฮานี่
โอ้ยหามึง คือสิ
กูก็อยากเว้า
มาแต่ไก่แท้
กูก็อยากว่าราชาศัพท์เนาะ
เว้าโลด
พระราชกิจจานุเบกนี่เพื่อน เอาไปตีหัวค่ะ
คือหัวกะแกะ
เพื่อนให้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแนวเขาเป็นแม่ครัวแม่นบ่เจ้าค่ะ
แมน ต้องแต่งพระเข่าโอ้แต่งพระเข่า
อันพระนางสีดาเฮามากหยังล่ะบัดนี้ยะแม่
พระนางสีดานั่นเพิ่นว่าเพิ่นมักอาหารทะเล
มักอาหาร
เฮ้อแม่นหยังละเอียอาหารทะเลบัดนี้
ทะเลต้องเป็นมักสมอ
บ่แม่น
บ่แม่นดอก
อาหารทะเลอาทิเช่น ปลาหมึก
เออ
ปลาแซลมอน
เออ
ปูรัสเซีย
เออ
กุ้งก้ามกราม
ปูเดี๋ยวปูรักเซียบ่มีมันถือระเบิดตายเบิดแล้ว อีนี่มึงเคยกินบ่อาหารทะเล
กูบ่เคยกินจักอย่างไรมา
โอ้ย
โอ้ย
อยู่ในเข่งนะมึงเคยกินบ่อยู่ในเข่ง
โอ้ยบักละมุดติ
ปัดผู้
โอ้ปลาทูเคยกินหัวมันอยู่
เอาโตมันดิ
เอาให้แมว
เออจะเป็นใจบุญสุนทานเนาะ
แม่นมันคนใจบุญ
ย่าแม่ มีหยังแน่ก็ไล่ไล่มาไล่มานั่งสิไปเตรียมอาหารทะเล
อาหารทะเลเด้อ
อันที่ย่าแม่มักเป็นบ่
แม่นอันที่ย่าแม่
เออ
โอ้ยย่าแม่มักอันนี้ข่อยจำได้
มัก อีหยัง
อาหารประเภทไข่นี่
อาหารประเภทไข่
เออ
ไข่ลูกเขย
ไข่โพโล
บ่แมน
ไข่ปิ้งส่งเคียง
บ่
ไข่ตุ๋น
แม่หยัง
แกงบะไข่ผำ ย่าแม่สีดามากแต่กี่ละผ้าข่อยไปสอนอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วเตรียมตัวไปซอนเอาบักไข่ผำ แนวนี้เย่กระจำบ่ลืมคือกันย่าแม่มัก
แนวใด
เออแนวไหน
ว้ายประเภทลาบ
บาดลาบวัวนี่
บ่
ลาบหมู
เฮ้อ
ลาบเป็ด
มันแพง
ลาบไก่
บ่
ลาบหยังฉันใหญ่
ลาบเท่า
เออไปสอนน้ำกันกับบักไข่ผำนั่นละ
เออไปซอนเอาน้ำกัน
สู มันสิบ่คือหากหมานี่บ่
ของหวานกับมีตัว
ของหวานกับมีแล้วกับมากนี่
เออของหวานนี่เอาให้เจ้าถ้วยเบิง
สิงคโปร์
บ่
ขนมจ้อง
เฮ้อ
กล้วย
บ่
อ้อย
พิษ
ไม่หยังขัด
น้ำตาล
โอ้ยหวานโพดดอก
เย่ซิมเบิงแล้วหวานจ้วยจ้วย อันนี้ เมนูพิเศษเลย
เมนูใด
อีหยัง
พิเศษอีหลีเล่ามักเป็นชีวิตจิตใจ
จังใด อีหยัง
กินแค่ไหนกินเบิดก็มู
เอออีหยัง
เอาถ้วยเบิงเด้อขอสิเฮ็ดเด้อคันแม่นเจ้าเป็นนางสนมเอกอีหลีต้องถ้วยให้มันเถือกเอา
เอา เออ
คอยต้องช่วยถือแน่นอน
อาหารชนิดนี้แม่นชนิดหยัง
จิงโจ้
โอ้ย แม่นบ่
โอ้ยผู้ใดพากินจิงโจ้เดี๋ยวนี้
เอามันละเฮ็ดขึ้น
เบิ่งไหม
เอาไหมสัน ไดโนเสาร์
ในโนดเสากับบ่แม่นแนวกิน
เอามึงถ้วยมึงถ้วย
แม่นหยัง ใจกูสิถ้วยเบิ่ง
บ่มีสมองบ่นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออ
อีหยังสู
อีหยัง
มาพ่อใหญ่พ่อมติ
มากกับบ่แม่น
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
ก้อยกุ้งขึ้นลำเปล่า
โอ้
โอ้ย
หามึงเอ้ยจะเป็นซุปเปลือก
ไม่ ไม่ใช่อันนี้ละมากน้ำน้ำน้ำหนองเนาะ
เออนางสีดาเล่าละมักอยู่กับหนอง
คันว่าจังสัตว์ข่อยกะมีคือกัน
ไม่หยัง
ย่านางสีดาแห้งมาก
มักหยังล่ะ
อันใด
ถ้วยเด้อข่อยสิเฮ็ดท่าทาง
เออ
ว้ายปลาเผา
ป่าเผาเมมึงใส่
ไหนเฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
เอาเฮ็ดจังไหนจัน
ปิ้งไก่บ่
ไก่วิเซียน
บ่แมน
โอ้ยแม่นหยังน่ะบัดนี้ เอาไหมเนี่ยเฮ็ดไหมเนี่ย
เฮ็ดไหม
ให้มันคลองมันคือก็หนีเนี่ย
ปิ้งข้าวโป่งบ่
ปิ้งข้าวโคก
เออ
ปิ้งปลาดุก
บ่
เอาแม่นหยังด้วยนี่
เขาวหลามหนองม่อนนั่น เขาควักจังสี่ล่ะ
คือเก่าแต่ข้าวหลามหนองมน
สมัยไปเที่ยวหนองประจักษ์แล้วกับพาก็จอดซื้อ
เป็นจังไหนหัวหน้า นี่รายการอาหารจดไปแล้วเรียบร้อย
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนอันเซอร์อัญญานางสีดากลับขึ้นมาสู่เวียงสู่วังอโยธยาของเฮา
แม่น
ให้หมู่เฮานี่ต้อนรับเข้าป่าอาหารเป็นเรียบร้อย
เตรียมพร้อมให้มันดีๆเด้อ
ว้ายข่อยแห้งมาก
เออนอกจากสิเตรียมข้าวปลาอาหารให้มันดีๆแล้ว แนวงั้นอย่าลืม
แนวงั้นไฮโลไฮโล
โอ้ย ต้อง เพิ่นบ่เล่นดอกยาย
เพิ่นบ่เล่นเพิ่นเล่นแต่น้ำเต้าปูปลา
สิบ่ซ้ำเก่าหั่นติ
อีหยังฉัน
ไม่หยังแนวงั้นเฮา
จัก บ่ได้คิดไว้
หมอลำ
บ่
เพิ่นมักหมอลำนางสีดา
พี่
เมียนเพิ่นลอยไปเบิ่งปฐมอยู่หมู่บ้านนี่
ปีก้อนสิถือกลากนั่นแห้งจ้างแพ้วพ้าวมากผุดตัว
บอก
เออมีหอดบัวพันโสทัง
ทั้งโส
เออนั่นละเพิ่นมักหมอลำซิ่งว่าฉัน
เพิ่นหมอลำ
ใช่ละแม่ เฮาเฮ็ดอาหารแล้วแล้วยังมือแรงงั้นเลย
เมียน
เอาหมอลำมางั้น
งั้นเลยใหญ่
เฮานี่แม่เป็นหมอลำพร้อม
เอาแล้วแล้ว
สู้กันต้องซ้อมดิ
แม่ไปเอาหมอแค้นมา
ยุทธไทยล่ะ
ไปเอิ้นหมอแค้นมาเร็วๆมาอีนั่ง
ฮะเฮาต้องล่ำตีนี่
ลำตัว
เฮ็ดจะได้คอย
ให้มันมวนมันยินซุ่มลิงหลายๆนี่ให้มันขืนกกไม่เด้างับงับงับโลดมันเข้าใจบ่
ตายแล้วบ้านเฮาสิบอดฮะ
ซุ่มลิงมานี่มันเหนื่อยจากการลบเป็นบ่
เออ
เฮากับว่าท่านมีผัว
เอ้าสิให้เอากันกับลิงนี่ติสิบ่ทอนี่ติใหญ่
ลิงก็มีคุยคือกัน
ได้แล้ว
ผู้ใดนั่นแม่
ผัว
ผัวเจ้าตี
นี่เร็ว
ปาด
นายทหารอยู่วัง
โอ้บักอันนี้สมากินของแปลกแท้
เฮ้ยนี่แหละเขามาของแปลกมันดี
โอ้ยบัดย้ำบัดย้
หัวนมว่ามันฝาเบียร์ปิดไว้ดิ
เออบัดย้ำเอากันนี่สิบ่ได้คือจังขี้หมูปลานี่บ่
ไว้แนวจะสีแนวจะสีขันได้ล่องซิมรถย่างแต่มือเศร้า
โอ้ยโอ้ยเป็นนั่งเมียงนั่งมั่งจะได้จะมาเคือม
จัก
โอ้ยมันหลุดเนาะ มันหลุดเนาะ
แม่นขนคือหนังโป้พูดนะว่าเป็น <laughs> นมกระตกโอ้ยหามึงเอ้ย
ขี้เดียดนั่ง
มึงบ่ได้ยินบ่นมคนละเคืองคนละเคือง
บ่
นี่ล่ะคนละเคือง
นมปลาซาลัดบ่
นม
เอา
เอาซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อมก่อน
เออแม่จะเบิ่งดีๆเด้อ
เออ
อะไรบ่ถือตีเด้อ
เมียน
เอาเป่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 าเออ
เอาก็ไม่ใช่แค่นะ
ไม่ใช่แค่ละลองซ้อมมึงก่อน
ให้เจ้าล่ำใหญ่
ให้ใหญ่ล่ำก่อนเด้อ
เออ
แต่ว่า
พี่น้องขันอยากฟังล่ำตบมือสวดๆเนี่ยจ้าอุ้ยชอบเด้นี่ขนาดชอบเด้นี่
ก่อนสิไปหนามาหลัง ขั้นหัว
ฮะ
ขั้นหัว
ขั้นหัวตี
เออ
เกาเกาเกา
เกาก่อน
ใช่เนี่ยหรอไป
โอ้ย
เอาพระเลือดสีกะมาติบัดนี้
แม่หยัง
ขั้นหัว
ขั้นหัวกะเกาหัวผิดตัว
เอาขั้นหัวนี่แหม
โอ้ยกูมาลิตวนเฮาแต่นอบาท
เออ
ปาดว่าแม่นพาบัดไส้
เจ้าอาวาส
โอ้ยใหญ่เอ้ยก็แม่นลูกสิ้นแซม
เออ
ซ้อมถอดซ้อมถอดมันสิบ่ทันเวลา
มาบักหลาแล้วเร็วเป่า
ล่ำเด้อขอจีนั่ง
เอาพี่น้องเอ้ยวันนี้มาฟังลำเด้อกะเด้อโอ้โอ้ละนอ
โอ้ลำมวนตัวละเนาะ
เออ
ไปแต่ย่าแม่มักอยู่
นั่งสีดาเนี่ย แม่นแล้วเป็นตาพ่อใจอยู่ดิ
เอาล่ะเพื่อนมาบุญเอ้ยบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกา บุญสลองสลาบุญปั่นข้าวจีบุญผีกินน้ำอันนี้ก็แม่นบุญทางธรรมแต่ว่าบุญของหนูบาทสิว่า บุญเอ้ยบุญบุญขาดใดนั่งกระจังสิเอา บุญพาลาพาเศร้าสิเว้าอาให้เป่าเป่าเมื่อนอน สอน
อ่อนซ่อนเพิ่นล่ำเป็นเนาะ
วันนี้พอสาธาหามาลำลองมือในสื่อเสียงกองละสะเดืองดินไหวเป็นละพบ
กันยังมา เอา
เป็นละเพราะความเลื่อมใส เลื่อมใสศรัทธาไปจางหาเลือกเอาเด้อละแม่นตัวอย่าง
เย้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า
stop stop ค่ะ stop
ไม่ยังนั่ง
ให้ข่อยล่ำน้ำเนมาเป็นแต่มีแห้งเถอะ
นี่ อีนี่กูกำลังเขาได้เขาเข็ม
เลื่อมใสเด้อละแม่นะศรัทธา ศรัทธาเด้อละแม่นะไปจ้างหาเลือกเอาเด้อละแม่นะโตย่างหัวไม่ใจตรงมีความรู้เด้อละแม่นมั่นคง มั่นคงชั้นโทชั้นเอกหมอน้อยน้อย เล็กๆ2 ปีเพิ่นกะว่าบอดีอยากได้หมอใหญ่
โอ้ยนี่
เอาคือบอ
เบิ้งเบิ้งนี่ เอาตัวอย่างเน้นใจตรง ใจตรงสันโทสันเอกหมอน้อยน้อยหมอเล็กๆเรียนปี2 ปีผัดว่าพอดีอยากได้
พอดีอยากได้หมอใหญ่เพิ่นเลยเบ็ดเนาะละแม่ละไปใจ
ใจโอ้ย นี่เนี่ย
โอ้ย
ก็อยากมีแห้งเนาะ
อาจารย์สี่มันบอกซ้ำวนซ้ำเงี้ยนดอก
ฮะ
มันว่าซ้ำวนซ้ำเงี้ยนดอก
เฮ็ดจังไหนสั่น
ซิ่งอาจารย์ซิ่ง
มี
เอาบัดนี้
แม่มึง
เฮ้ยเฮ้ย
เออเอาสิ่งคือตัวละเนาะ
เอาฟังรับก่อนซิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาฮันนี่ฟังลำซิ่งของจริงต้องยะ ยาวยาวยาวโอ้ยเด้โอ้ยน้องน้องเอ้ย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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
อ้าวฮันนี่ เด้อนางเด้อแม่มึง เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อ นางเด้อเด้อเด้อ เอามันคือบ่เด้าค่ะ
โอ้โทษโทษ เดี๋ยวอาจารย์ โอ้ย มานี่ มานี่ แม่สูเงียนมาใส่ดอกเนี่ย นี่มา
ข่อยบ่ลำแล้ว ไปจ้างแม่ใหญ่บัวผันพุ้น
มา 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 คันสิไปให้ถ่าหมอแคนเด้าปานนั้น เอื้อยสิพาไปนั่งเอาหน่อกล้วย
มันสิบ่แทง
ขวดเบียร์เอาก็ได้ดอก
ไปเตรียมสำรับอาหารเถอะแม่
ไป
อันนี้ ถ้าเพิ่นกินแนวกินแล้ว เฮาก็งานโลดเด้อ
แม่น
เออ ไปสนะ เพราะฉะนั้นเฮาไปเตรียมอาหารเนาะ
แม่น เฮาต้องไปเตรียมอาหารถ่ารับ
เพิ่นพร้อมละไป
นางสีดา
เออ
ไปเชิดตัวเนาะ เฮากับฟ้อนตัว เฮากับฟ้อนเข่าคือโขนแหม
งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้ามาสู่วงลำ เราเล่นกันเพื่อสนุก ปลดทุกข์สารพัน ขอมาเล่นฟ้อนลำ เพื่อสามัคคีเอ่ย เพื่อสามัคคีเอ่ย เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ไปเร็วๆ